สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาลูกๆมาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นในป่าค่ะ ช่วงนี้ยัง ช่วงนี้ใบไม้ยังไม่ผลินะคะ ต้นไม้ก็จะเหลือแต่กิ่งแบบนี้ค่ะ โอ้อาตุชุงลูก เดินเล่นนะคะ
เดินเล่นนะคะ
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศแจ่มใสนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ มาเดินเล่นกับลูกๆนะคะ ช่วงนี้ในป่าก็ ยังไม่มีอะไรให้เก็บนะคะ มาสำรวจป่ามีว่ามีต้นกระเทียมไหมแต่ รู้สึกว่ายังไม่เจอนะคะ เดินเล่นกับแม่นะคะ ลูกสาวและแฟนนำหน้าไปก่อนแล้วค่ะ <laughs> เดินเล่นค่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้ ไม่หนาวมากนะคะ ผู้สาวนำหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะคะว่าป่านี้มีกระเทียมป่าไหมนะ อยากเก็บกระเทียมป่าไปดอง แต่ว่าท่าทางแล้วไม่น่าจะมีนะคะ Oui, le chien. นี่ว่าเอสเต ข้างนี้ก็จะมีสระน้ำนะคะ มีบ่อน้ำ ดูทางลูก เดี๋ยวล้ม จะมีอะไรให้เก็บบ้างเนาะในป่า เอเตตรงเบ ว้าว ว้าว จิมกปะซงอ่ะ มุตา เราตอนนั้นป้าป้ามามามุตานั่นเลย <laughs> ให้ล่ะ เดี๋ยวมุใช้ปะเท เดี๋ยวจะปะซงอ่ะอือล่ะอือล่ะ อือล่ะ เย่ละก็ตา น่ะ นมาตเต อืมอืม ฮัลโหล ว้าวมุตามุตามุป้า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 มุละ เอสเต เอสเตสวัสดีค่ะลูก สวัสดีมองกล้อง อืม สวัสดีค่ะมูน้องมูน้องที่จีตรงเบมูน้องป้าป้า เอ๊ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรง ข้างๆบ่อน้ำนะคะ เนี่ยกว่า นี่สามมุกเก๋เลย ชิมูเจเนี่ยชมูเจปุ๊บปุ่งอ่ะ Esther.
อ้อ <laughs> ไอ้เจ๊ล่ะ ว้าวมุจิตาเจ เนื่องจากว่าต้นไม้ ล้มมาทับทางนะคะ ต้อง เลี่ยงทางไปค่ะ เอสเตอร์ ลูกสาว หิวใช่ไหมลูก นี่ว่ะ ตรงนี้ป่าโล่งมาก มีแต่กิ่งนะคะ เอสเตอร์ ก็ว่าเจีย ทำไรคะลูก ว้าว ก็ได้จี ก็สนใจอ่ะ นี่วะ Bonjour. Allez. Allez, Mimi. นี่ว่าเร็ว ช่วยป๊าป๊าโมอะ ว่าช่วยช่วยป๊าป๊า ไม่ยอมกลับมานะคะ ลูกสาว จะเล่นอยู่กับกองใบไม้เนี่ยค่ะ ลุย ก็ได้จี หมอ เอ๊ะก็นอนจี นังกะโต นี่วะ Eh, pas manger. Non, c'est pas chocolat.